มาครับอยู่กันกับเกม Teamfight Tactics นะฮะอ่ะหยิบเป็นเซตแล้วกันนะครับได้มาเป็นน้ำตาฮะ ไอเทมรอบนี้ไม่มีครับมีตัวโอ้โหปืนใหญ่ปืนใหญ่อ่ะมียิงเร็วตัวหนึ่งนะฮะโอ้โห มาขนาดนี้ก็ต้องไปครับอ่ะนี่ก็ปืนใหญ่ตัวนึงนะฮะเนี่ยสามตัวแล้วเนี่ย <laughs> เอ่อเซจูนี่มาแท้งดีกว่านะครับได้มาเป็นสมาพันธ์ขั้นสองด้วยเนาะอาจจะไปยิงเร็วก็ได้แต่ยิงเร็วเอสเรียวโดน nerf ไปนะครับทวิสแบกไม่ไหวนู่นเลยฮะวาลัสครับก็ปืนใหญ่น่าจะทำสนุกกว่าคุ้มกว่านะฮะเห็นว่าทิศนาก็น่าจะแบกได้ครับถ้าเราไปไม่ถึงคอกินะครับก็อาจจะทำให้ทิศนาแทนอ่ะไอเทมฮะออกมาเป็นผ้าคลุมนะครับ และก็ตัวในรอบนี้ครับเซจูนี่มาอีกแล้วอ่ะก็อาจจะเอาทหารม้ามาแท้งก็ได้ครับพอได้อยู่แต่ถ้าทหารม้าซึ่งเป็นสมาพันธ์มือยิงเร็วน่าจะดีกว่านะฮะอ่ะลองไปแบบนี้ไปก่อนครับสารยังไม่เปิดนี่หว่าหมดเวลาแล้ว ไม่เป็นไรฮะแค่ตีกับคีปครับรอบนี้ฮะได้ไอเทมมาเป็นคาถานะฮะอ่าขาดธนูเดี๋ยวทำกุนซูน่าจะเป็นอะไรที่น่าจะต้องมีนะครับแล้วก็ augment ออกมาเป็นทวิสอ่ะเอ้ยสมาพันธ์สมาพันธ์มันให้ผมไปเล่นแต่ปั้นทวิสมือยิงเร็วว่าไม่เอาดีกว่าไม่น่าเกิดมั้งไม่ค่อยเห็นคนเอามาแบกเท่าไหร่นะฮะลูเดนเอ็กโคก็ไม่ค่อยน่าสนใจงั้นเดี๋ยวเอาเป็นไอเทมเอ่อ augment ให้แท้งดีกว่านะฮะได้เกราะได้ต้านเวทถ้าไม่ได้ใส่ไอเทมนะครับเรามีเอ่อผ้าคลุมอยู่ที่ไม่ต้องใส่แทงก็ได้อาจจะใส่เป็น Quicksilver ก็ได้หรือไม่ก็ Lunar Hurricane กระจาย damage นะครับเพราะงั้นช่วงนี้ก็อาจจะยิงยาวแพ้ก็ได้ครับไม่ต้องหาไอเทมแท้งเลยนะฮะอาจจะทำเป็นทหารม้าเอามาแท้งแทนนะครับได้เกราะได้ต้านเวทและก็รอบนี้ไปเวลสี่ใส่เป็นปืนใหญ่สักขั้นหนึ่งนะฮะผมอยากเล่นปืนใหญ่มากกว่าฮะถ้าไม่ได้เน้นซาย่าไม่ได้เน้นวาลัสนี่คือไม่ค่อยอยากจะไปมือยิงเร็วเลย ถ้าไปซาย่าก็ต้องมังกรคลั่งอะฮะจะค่อนข้างดีหรือถ้าวาลัสก็ดวงดาราครับมันจะสามดาวได้ง่ายครับทำให้แบกได้ถึงท้ายเกมนะครับรอบนี้ฮะก็เจอกับอารักขาครับมีอยู่ขั้นหนึ่งครับมีมือสังหารสองตัวแต่ไม่ได้เปิดผสานหยิบ augment มาเป็นเกล็ดมณีนะฮะเราก็สู้ไม่ไหวครับโดนล้วงเละเลยนะฮะแนวหน้าแท้งได้แต่แนวหลังโดนล้วงแพ้ไป มาอีกแล้วครับเอสเรียวฮะแล้วก็แอสมานะฮะ มันให้ผมไปมือยิงเร็วจริงๆด้วยนะซึ่งจริงๆผมลองแล้วนะฮะก็คือปั้นเอสเรียวทำสามดาวพอท้ายเกมมันไม่ไหวครับอาจจะเพราะว่าผมไม่ได้ไปทางมรสุมด้วยกับอาจจะเจอทีมที่ล้วงด้วยมั้งก็เลยเข็ดๆกับเอสเรียว <laughs> ไม่ค่อยอยากจะปั้นเท่าไหร่เลยยิ่งโดน nerf ด้วยนะฮะใน patch นี้ อ่ะเราหยิบมาไว้ก่อนนะครับก็อาจจะปั้นก็ได้แต่อาจจะไม่ทำสามดาวครับไปเอายิงเร็วตัวแพงดีกว่าชัวร์กว่าอย่างซาย่าฮะค่อนข้างโหดเลยอ่ะรอบนี้ฮะเจอกับพลุไฟนะครับแสดงว่าอาจจะไปทางปืนใหญ่เราก็จะเจอคู่แข่งที่เป็นทีมผสานคล้ายๆกันนะฮะแย่ละ ผมต้องหาวิธีหนีออกจากที่นี่แล้วครับ <laughs> หนีออกจากปืนใหญ่หนีออกจากยิงเร็วนะฮะตอนนี้ได้มาเป็นบรอมอ่าอาขาไปก่อนแล้วกันนะฮะแล้วก็ ปืนใหญ่ไปก่อนเอา damage นิดหนึ่งซึ่งเรามีทาริกครับอารักขาเป็นแนวหน้าเพิ่มไม้ตัวฮะเอาอารักขามาแทงก็ได้ครับแล้วก็ปืนใหญ่ยิงฟรีด้านหลังหรือว่าเราจะปั้นนี่ดีฮะ Diana เออน่าสนใจนะครับเพราะว่ามีพิฆาตมังกรอยู่คู่กับบรอมซึ่งก็จะทำให้เราฉีกไปทางพิฆาตมังกรคู่กับมือสังหารแล้วก็อาทำอารักขามาแทนนิดหน่อยได้เหมือนกันนะฮะเออโอเคโอเควันนี้เหมือนว่าจะยังไม่เห็นคนเล่นพิฆาตมังกรกับมือสังหารเห็นแต่มังกรคลั่งนะครับลองดูกันฮะรอบนี้ฮะเจอกับแปงกายครับแมงมุมเอลิสครับไม่น่าจะไหวฮะฝั่งเราเจอเจาะเกราะด้วยแพ้ไป ไอเทมสำหรับ Diana ฮะอย่างแรกก็น่าจะต้องทำ Infinity Edge ก่อนนะครับก็เอามาเป็นดาบก่อนฮะสามบาทได้แพงกว่าหมัดฮะหมัดสองบาทนะฮะแล้วก็เช็คทีมกันนิดนึงครับเหมือนว่าจะไม่มีนะฮะ สำหรับพิฆาตมังกรหรือมือสังหารก็น่าจะพอปั้นได้ครับไม่เหมือนใครปั้นง่ายส่วนไอเทมที่มีอยู่ครับมันก็ยังพอบิวบิวไปได้ฮะอย่างเช่น Ionic Spark เนาะ Diana ก็ใช้ครับน้ำตาอันนึงก็เดี๋ยวเอาเป็นเสื้อทำเป็น Frozen Heart ก็ได้นะครับก็ไม่ต้องเน้นไอเทมให้แท้งเพราะว่าเรามี Augment ให้แท้งแล้วนะครับถ้าใส่ไอเทมไปเกราะป้องกันทั้งสองอันที่ Augment มันเสริมให้เนี่ยมันจะหายนะฮะอ่ะไปครับ Diana ฮะเดี๋ยวรอมือสังหารมาเปิดสักตัวนะครับรอบนี้ฮะมีลิเลียลิเลียก็จะเป็นพิฆาตมังกรอีกตัวหนึ่งฮะก็จะขาดโอราฟจะครบสี่นะครับพิฆาตมังกรมีแค่สี่ตัวอยากไปหกต้องสัญลักษณ์เยอะๆเลยนะฮะ ดีนะยังพอเก็บเซจูนี่ไว้นะครับก็ทำทหารม้ามาแทงต้นเกมได้ชั่วคราวแล้วก็ที่เหลือปืนใหญ่ยิงเร็วผมขายทิ้งฮะไม่เล่นละผมว่าน่าจะมีคนเล่นซ้ำๆกันมันจะปั้นยากอ่ะเราเล่นอะไรที่ไม่ซ้ำดีกว่ารอบนี้ครับเจอกับดวงดาราฮะสองดาวสองตัวสามตัวเลยดีกว่านะครับแพ้ไปฮะอย่างงี้ โอเคครับรอบนี้ฮะเลีโอน่าขึ้นสองดาวฮะแทงได้หนาขึ้นลิเลียมาอีกตัวหนึ่งได้แค่นี้นะครับมือสังหารอีกตัวยังไม่โผล่มาเลย และในรอบนี้ครับก็เจอกับนักรบมังกรนะฮะสเวนนักรบมังกรครับสองดาวสองตัวมีคาม่าสองดาวเซตสองดาวด้านหน้าฮะแต่เรามีแค่ลีโอน่าครับซึ่ง damage ของเราดูเหมือนว่าจะเร็วกว่านะฮะ skill Diana ค่อนข้างแรงได้เปิดพิฆาตมังกรครับมันก็เร่ง damage ของทางเวทได้อีกนะฮะส่วนฝั่งเขาครับสเวนมันต้องใช้เวลาฮะยิ่งตอนนี้ไม่มีกุนซูครับมันก็เลยจะเสียเปรียบหน่อยนะฮะอ่ะชนะไป โอเคครับตัวมาแล้วฮะคิยาน่าคิยาน่านี่ก็มือสังหารนะครับได้แล้วฮะผสานมือสังหารขั้นหนึ่งนะฮะเราเอาฐานม้าออกไปน่าจะไม่ได้ใช้ครับเน้นเป็นอารักขาดีกว่าได้สร้างโล่ให้เพื่อนถ้าเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มาลองดู item ฮะเราต้องหา item ที่ไม่ใช้ให้แท้งนะครับแต่ก็ได้มาเป็นผ้าคลุมไม่เป็นไรฮะยังพอบิวบิวไปอย่างอื่นได้อยู่นะฮะผ้าคลุมแต่ถ้าเป็นเสื้อหรือเข็มขัดมันจะบิวยากหน่อยครับอ่ะตอนนี้ได้มาเป็นไลท์ขายทิ้งไปนะครับไม่ได้ใช้ฮะเอาดอกเบี้ยดีกว่าแล้วก็สุดท้ายครับน้ำตา อ่ะอันนี้ก็จะเป็นถ้วยม่วงได้เหมือนกันนะครับ โอเคครับตัวรอบนี้ฮะโอลาฟมาฮะครบแล้วครับพิฆาตมังกรสี่ปล่อยไปตายข้างหน้าก่อนแล้วกันนะฮะ <laughs> เอออ่ะเอานี่ดีกว่าพิฆาตมังกรสี่ไปก่อนนะครับผมจะปล่อยแพ้ไปก่อนแล้วกันนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวผมต้องการถุงมือเพื่อที่จะมาทำ Infinity Edge นะฮะซึ่งตอนนี้ได้เลือกไอเทมคู่ที่สองครับอยากเลือกคู่แรกเลยเพราะว่าเราไม่ต้องการไอเทมแท้งเลยนะครับเดี๋ยวได้มามันจะลำบากใจอีกรอบนี้ครับเจอกับมือสังหารนะฮะแต่จะเน้นไปทางเกรดมณีนะเพราะว่าเขาใส่ augment มาเป็นเกรดมณีครับเราจะเน้นไปทาง Diana ฮะแล้วก็พิฆาตมังกรครับซึ่งก็อาจจะเหมือนกันแค่มือสังหารเนาะ Diana ไม่แน่ใจว่าเขาจะเล่นไม่เล่นนะฮะอ่ะผมว่าผมได้เชนมาเชนนี้ไปนักรบเลยครับคู่กับถึกทนก็จะไปคู่กับโอลาฟได้พอดีนะฮะก็เดี๋ยวลงเป็นตัวต่อไปแทนในนี่ดีกว่าลีโอน่า augment ฮะ augment ได้เพิ่มขนาดทีมนะครับลูเดเดโคขั้นสาม เอ่อนี่ได้สุ่มเมื่อสุ่มจะได้ประสบการณ์นะฮะก็ก็น่าสนใจดีแต่เอาขนาดทีมดีกว่าไปเลยครับได้ลงเร็วเลยฮะสำหรับเชนนะครับก็ได้ถึกทนขั้นหนึ่งนักรบขั้นหนึ่งนะฮะคุ้มอยู่คุ้มอยู่ได้สองภาษาเลยถึกทนก็ช่วยในเรื่องของเลือดทั้งทีมนะครับได้นิดเดียวไม่เยอะนักรบก็จะไปเสริมทางโอลาฟฮะ ซึ่งเราจะปล่อยโอลาฟไปตายก่อนนะครับพอตายปุ๊บมันจะได้พลังโจมตีแบบถาวรมานะครับแล้วเดี๋ยวสองดาวเราค่อยเอาจริงเอาจังกับโอลาฟครับซึ่งเอาจริงเนี่ยวันนี้อาจจะไม่ได้เน้นโอลาฟเท่าไหร่เพราะว่าเน้นทางพิฆาตมังกรพิฆาตมังกรมันเน้นทางเวทนะฮะโอลาฟไม่ค่อยได้เน้นเวทเท่าไหร่ก็อาจจะแค่นี้นะครับขั้นเดียวพอนะฮะอ่ะรอบนี้ครับเจอกับสมาพันธ์นะครับมีเป็นนักเวทและก็ฐานมาครับไม่ไหวฮะแพ้ไป โอเคครับสองดาวเพิ่มมาเป็นตัวแรกนะฮะเชน <laughs> จริงๆเคยมีเลโอน่าฮะแต่ไม่ได้ใช้แล้วครับแล้วก็รอบนี้มีออนนะฮะออนก็จะเป็นถึกทนมรสุมออกมาแทงได้ครับมรสุมก็ทำ ซี ซี ได้นิดหน่อยนะฮะคู่กับคิยาน่าก็น่าสนใจเลยไว้ลงตัวต่อไปแล้วกันนะครับ มาครับรอบนี้ฮะเจอกับพรายมังกรฮะแล้วก็มีถึกทนกับอารักขาสองดาวเรามีน้อยนิดเหลือเกินนะฮะไม่น่าจะรอดนะครับไม่ไหวนะฮะแพ้ไป damage ไม่พอยืนไม่ได้เลยแถมยังโดนเจาะเกราะด้วยครับจากพรายมังกร ได้เลือก item สมใจอยากครับแต่แต้มเหลือแค่ห้าสิบสี่นะฮะก็ได้เลือกคู่แรกนะครับเป็นถุงมือฮะเพื่อที่จะทำ Infinity Edge นะครับ อ่ะต้องจัด item ให้เลยนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเริ่มแตกยับยับแล้วครับเดี๋ยวจะแพ้แล้วฮะ item ให้ Diana เลยแล้วกันฮะเป็น Ionic Spark แล้วก็ Infinity Edge นะครับและสุดท้ายเนี่ยเรามีน้ำตาอาจจะทำเป็น Frozen Heart ก็ได้นะครับไป slow ตัวแนวหลังเดี๋ยวรอเสื้อสักตัวหนึ่งแล้วก็ยังเหลือเป็นผ้าคลุมกับน้ำตาอันนี้ก็ทำเป็นถ้วยม่วงก็ได้ครับไป buff ให้ Diana แรงขึ้นนะฮะไม่มีปัญหา ลองดูฮะยังคงแพ้อยู่หรือไม่ครับแต่ก็สามดาวนี้ดอลลี่เลยฮะถุงมือทองถุงมือแสงติฟโกฟด้วยฮะได้ทำแสงแบบสุ่มสองชิ้นเลยแล้วก็ โอ้โหแพ้อีกแล้ว สี่สิบสองแต้มเลยครับคือที่โหลเลยฮะโคตรจะโหลครับคือที่เจ็ดเนี่ยยังหกสิบกว่าผมสี่สิบสองเลยจะพลิกเกมกลับได้ไหมเนี่ย <laughs> คือสองดาวเราก็มีน้อยอ่ะดวงแบบไม่มีเลย รอบนี้เอาออนลงไปครับได้มรสุมอยู่ขั้นหนึ่งนะฮะแล้วก็ย้ายตำแหน่งกันนิดหน่อยทางซ้ายมือตัวแนวหน้าเราโดนลอยไปครับแนวหน้าเราโชคดีไปครับหลบออกมาทันนะฮะย้ายตัวทันพอดีทำให้ Diana ไม่ตายครับแล้วก็ไปล้วงตัวแนวหลังฮะแต่ก็หนาจริงๆครับสู้ไม่ไหวฮะคอกิแรงจัดแดน่าเราเพิ่งจะหนึ่งดาวนะฮะแพ้ไปครับ ใส่ item ก็แล้วครับก็ <laughs> ยังไม่ไหวเออไม่มีแรงแล้วสามสิบสี่แต้มนะฮะจะแพ้จะหมดตัวแล้วครับ รอแต่สองดาวครับผมอยากสุ่มเวลเจ็ดนะครับเพื่อที่ว่าจะได้เจอตัวสามบาทได้ง่ายกว่านี้อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วก็เจอตัวสี่บาทห้าบาทได้ง่ายด้วยอ่ะ item ครับทำเป็น Frozen Heart ได้อยู่นะฮะส่วนเชนมาสองดาวสองตัวมาทำไมเยอะแยะก็ไม่รู้เอาขึ้นไปก่อนครับเผื่อได้สามดาวแล้วก็เดี๋ยวไปเวลเจ็ดใส่เชนสองตัวแล้วกันนะครับไหนๆก็มาสองดาวสองตัวแล้วก็สุ่มกันหน่อยครับหา Diana ให้สองครับไม่งั้นนี่คือไม่รอดครับแต่เดี๋ยวเอานี่ก่อนดีกว่าฮะอีลาวีครับอีลาวีเป็นถึกโทนครับทำถึกทนขั้นสองได้เลือดเพิ่มขึ้นมาอีกนิดหนึ่งแล้วก็ไปสุ่มหา Diana ครับได้แล้วฮะขาดอีกตัวหนึ่งจะสองดาว รอบนี้ครับเจอกับเกล็ดมณีฮะแล้วก็มีเป็นมังกรข้างนะครับสัญลักษณ์มากับมีพายมังกรด้วยฮะที่เป็นสัญลักษณ์นะครับและก็รอบนี้ฮะหนึ่งดาวเขาเยอะอยู่นะว่าน่าจะพอมีลุ้นครับหยุดแต้มแพ้เราหน่อยฮะไม่ไหวแล้วครับแพ้มาเยอะแล้วฮะจะแตกเอาชนะไปครับ augment ชิ้นสุดท้ายนะครับเป็นถึกทนนะฮะไม่อยากได้ถึกทนแชมเปี้ยนที่น่าสำรองก็ใช้เวลานะฮะไม่มีเวลาแล้วตอนนี้ครับผมเอานี่ดีกว่ามือสังหารนะครับไอแพนโดล่าเนี่ยผมว่าผมได้ item ที่ต้องการเยอะละเราเร่ง damage สักหน่อยครับทำเป็นมือสังหารฮะตอนนี้น่าจะสี่ได้นะได้มาอีกตัวหนึ่งครับและก็ผสานก็มี augment ครับทำให้ไปสี่ได้ครับอ่ะเรียบร้อยฮะได้ damage เพิ่มขึ้นมาแต่เดี๋ยวรอบต่อไปเอ่อตัวต่อไปเราจะลงเป็นถึกทนนะครับสี่ตัวมือสังหารสี่และสุดท้ายเดี๋ยวค่อยว่ากันครับอาจจะหกมือสังหารก็ได้ครับ augment มาช่วยให้เต็มเติมเต็มได้ฮะอ่ะเรียบร้อยฮะ Diana สองดาวแล้วฮะน่าจะพอยิงยาวได้อีกสักนิดหนึ่งฮะ item Diana ก็ full ละมี damage หน่อยมีเป็น support ในเรื่องของการเจาะเกราะเวทครับแล้วก็ทำ slow ฮะก็ให้ตัวเองเนี่ยรอดตายได้มากขึ้นนะครับมีเกราะป้องกันนิดหน่อยทั้งกันเวทกายภาพนะฮะ ส่วน item เซตต่อไปครับมองมองไว้ก็น่าจะเป็นของไพ่นะวันนี้เราจะเน้น item ไปที่ตัวมือสังหารอย่างเดียวเพราะว่าเรามี augment ช่วยตัวแทงแล้วไม่ต้องทำ item ให้เลยก็เดี๋ยวต้องหาดาบนะครับอ่ะรอบนี้ฮะเจอกับมือยิงเร็วฮะ Diana เราไปล้วงครับทำ slow ด้วยโดน debuff slow ไปยิงช้าลงชนะไปในรอบนี้ครับ ลองดูฮะ comeback มาทันไม่ทันนะว่า Diana ตอนนี้สองดาวแล้วน่าจะยิงยาวได้จนถึงเลเวลแปดครับผมจะพักสุ่มไว้ค่อยไปสุ่มต่อในช่วงเวลแปด รอบนี้ครับเจอกับอารักขาฮะแล้วก็จะมีเป็นพลายมังกรฮะพลายมังกรน่าจะสี่แล้วนะได้ augment มาช่วยนะฮะซึ่งไปเน้นทางอารักขาครับเอลิสแปลงร่างมาก็เลยได้เลือดมาไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับอ่ะมาลองดูครับเจาะเข้าไม่เข้าฮะเรามี Ionic Spark ครับเจาะเกราะเวทได้อยู่ฮะหลังจากที่ Diana ใช้ skill ก็จะเข้าได้อยู่นิดหน่อยถ้าไม่ติดเกราะของอารักขานะครับ damage หมดแล้วครับไม่ติดปัญหาอะไรฮะชนะไป โอเคฮะ item เราต้องการดาบนะฮะแต่ไพ่ก็มาตอนนี้ได้เลือกคุยสองอ่ะโอ้โห จากที่โหล ไปเอาไพ่เลยแล้วกันนะครับดาบเดี๋ยวเราไปสุ่มหาในสมบัติมังกรก็ได้ครับได้ไพ่มาเป็นคาถาคาถาเอาไปทำเป็น Archangel Staff ได้ครับ ก็จะทำเป็น Death Cap ก็ได้นะฮะใช้คาถาสองอันก็เร่ง damage แต่ Archangel ถ้ายิ่งอยู่นานก็จะยิ่งได้ damage แรงนะครับซึ่งไพ่ก็เน้นไปทางเวทนะฮะอ่ะจัดไป มันก็จะเหลือถุงมือฮะถุงมือเราก็หาดาบในสมบัติมังกรครับแล้วก็เดี๋ยวค่อยว่ากันฮะว่า item อีกชิ้นหนึ่งเอาเป็นอะไรดี เผลอๆเนี่ยผมว่าผมอาจจะไปมือสังหารให้หกเลยก็ได้ครับเน้นจบเร็วก็อาจจะเอาเชนออกครับเชนนี่ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ฮะได้นักรบได้ถึกทนมาก็จริงครับแต่โอลาฟวันนี้เราไม่เน้นเท่าไหร่นะฮะไปเน้น Diana ซะมากกว่าฮะรอบนี้ครับเจอกับทหารม้าครับมีนักเวทนะฮะซึ่งเขาก็ใช้เป็นโอลาฟเหมือนกันครับพิฆาตมังกรก็สองดาวแล้วฮะโอลาฟแต่ไม่มีนักรบนะครับก็จะมีถึกทนแทนนะโอเคฮะชนะไปครับ เปล่ามันต้องอย่างนี้สิครับโอ้โหสุดยอดฮะไพ่มาตัวที่สองแล้วรอขึ้นสองดาวโอเคฮะถ้าสองดาวผมว่าน่าจะยิงยาวได้นะครับ ไปแปดดีกว่าฮะเดี๋ยวแต้มจะหมดครับลงเป็นไพ่สองตัวเลยแล้วกันนะฮะเพราะว่าที่มันเต็มเชนไม่รู้จะสามดาวหรือเปล่าฮะแล้วก็โอลาฟครับสองดาวแล้วนะฮะโอเคหมดช่วงตายแล้วนะครับเอาโอลาฟมาเป็น damage สักหน่อยวางไว้แถวสองนะฮะแล้วก็ออนครับรอขึ้นสองดาวเก็บเงินแล้วกัน รอบนี้ครับเจอกับผู้ไฟฮะก็โดดไปล้วงคอกิได้อยู่นะครับส่วนมือสังหารตอนนี้เราขาดแค่ทารอนนะทารอนก็จะเติมเต็มมือสังหารให้เป็นหกครับผมว่าน่าจะเล่นหกไหนๆมาขนาดนี้ละจัดไปครับส่วนในรอบนี้ครับฝั่งเราโดดไปล้วงตัว damage ครับชนะไปฮะ โอเคครับสมบัติมังกรฮะเราต้องการดาบนะดาบสักอันนะฮะแล้วก็ได้แล้วครับได้ดาบมาได้เอ่อถุงมืออ้าวเป็น Quicksilver โอเคผมว่าสวยอยู่และก็จะได้เป็นโมเรลโลกับ ซี ซี Rot Portal นะครับได้เรื่องอยู่นะฮะให้ออน ตอนแรกว่าจะไม่ใส่เทมให้ตัวแนวหน้านะฮะแต่ถ้ามาขนาดนี้ก็ต้องใส่นะครับเพราะว่ามันได้ลดฮิวนะฮะสำคัญอยู่ครับทีมเราไม่มีอะไรที่มันลดฮิวเลยก็เดี๋ยวเป็นโมเรลโลแล้วกันฮะแล้วก็ให้ออนเป็น ซี ซี Rot Portal อีกสักอันหนึ่งได้เลือดเพิ่มขึ้นมาฮะออนก็ตายยากขึ้นมาอีกนิดนึงครับมีโอกาสที่จะ stun ศัตรูได้ง่ายมากขึ้นนะฮะไม่ตาย โอเคครับเดี๋ยวผมลองสุ่มตัวสักหน่อยฮะอยากได้ Diana สามดาวนะครับวันนี้เราจะเน้นเน้นไปที่ Diana แล้วก็เดี๋ยวทำมือสังหารให้หกพิฆาตมังกรสี่ถึกทนอาจจะเหลือแค่สองครับเดี๋ยวเอาเชนออกซึ่งในตอนนี้ผมใส่ไพ่ไปสองตัวนะฮะจริงๆก็เดี๋ยวเอาเชนออกใส่มือสังหารไปเอ่อสองตัวก็จะเป็นหกละแล้วก็พิฆาตมังกรสี่ตัวสุดท้ายอะไรก็ได้แล้วครับอ่ะเรียบร้อยครับเครนขึ้นเป็นสองดาวนะฮะเอาลงไปขาดแค่ทารอนทารอนไม่มามาแต่โอลาฟและทารอนเอ้ย มือเร็วไปหน่อย ไม่งั้นนี่หกแล้วนะเนี่ยต้องสุ่มหาใหม่ครับนิ้วมันกดเร็วไปหน่อย <laughs> แต่อย่างน้อยก็ได้ออนสองดาวครับแล้วก็คิยาน่าสองดาวนะครับได้สองดาวเพิ่มขึ้นมาอ่ะรอบนี้ครับเจอกับมังกรคลั่งนะครับไฟสตองสตันซีซีเราเยอะอยู่นะฮะได้จากมรสุมได้จากออนมี Diana ทำ slow ด้วยครับจากโฟเซนฮาร์ดครับชนะไป อ่ะสองดาวเพิ่มมาอีกสองตัวครับจากรอบที่แล้วฮะนี่คือบรอมผมยังไม่สองดาวเลยลิเลียก็เช่นกันนะครับโอเค Diana สองดาวสองตัวฮะขาดอีกสามตัวครับเดี๋ยวขอหาทารอนหาทารอนไม่เจอเจอโอลาฟอะไรเนี่ยจริงๆว่าจะไม่เน้นฮะหยิบมาไว้ก่อนก็ได้ครับทำไม่ทำค่อยว่ากันฮะออนครับข้ามไปแล้วกันครับผมขอแค่สองดาวพอแล้วก็โอลาฟเต็มไปหมดเลย คือถ้าโอลาฟเป็น assassin เนี่ยจะจะปั้นนะฮะแต่ไม่ใช่วันนี้ครับผมขอแค่ Diana พอฮะเดี๋ยวเราจะเก็บเงินแล้วก็ต้องไปเวลเก้าอีกเดี๋ยวต้องหาทารอนอีกเอาแค่ตัวเดียวพอแล้วกันนะครับวันนี้ไม่โลภเพราะว่าเลือดเหลือน้อยด้วยเอาเงินมาทำตัวที่มันน่าจะมีประโยชน์มากกว่าครับอ่ะรอบนี้ฮะเจอกับดวงดาราฮะมรสุมทำสายฟ้า stun ไปครับตอนนี้ฮะไพ่ก็กระโดดสับแล้วครับ ได้อยู่ฮะติดอย่างเดียวไม่มีอะไรที่มันดูดเลือด ผมลืมคิดเรื่องไอเทมดูดเลือดไปเลยฮะตอนแรกคือวางไอเทมไว้ให้ Diana คือ Diana มันสร้างเกราะกันตัวเองได้อยู่แล้วก็เลยไม่ค่อยเน้นในเรื่องของไอเทมดูดเลือดครับแต่ไพ่ไม่มีนะฮะลืมไปลืมไปอ่ะสุ่มหาเจอโอลาฟอีกแล้วบรอมฮะสองดาวแล้วก็ Diana อีกตัวหนึ่งครับขาดอีกสองตัวนะฮะไปกันต่อครับเรามีตัวให้พอเคลียร์ได้อยู่ครับวันนี้เราจะเอาแค่ Diana แล้วก็เดี๋ยวหาทารอนมาตัวหนึ่งครับไม่เจอเลยเชนพร้อมขายแต่ไม่มีทารอนมาแทนฮะเก็บเงินก็ได้ เสียดายเสียดายไม่ได้ดึงครับพลาดไปตัวเดียวรอหลายรอบเลยกว่าจะ full ครับรอบนี้ฮะเจอกับมือยิงเร็วฮะโดน slow ไปแล้วก็โดน stun ไปก็เรียบร้อยไปครับชนะไปฮะ โอเคครับ comeback ได้ทันอยู่ฮะ Diana ขึ้นสองดาวปุ๊บมีมือสังหารขั้นสองแนวหน้าหนาขึ้นก็ช่วยได้เยอะเลยตอนนี้ได้เลือกไอเทมคู่สุดท้ายนะฮะคิดว่าน่าจะเอาเป็นทารอนนะครับเอามาเป็นตัวฮะทารอนไอเทมเรา full แล้วนะฮะไอเทมก็จะเด้งหลุดออกมาให้ตัวอื่นนะฮะก็ว่าจะให้อ่อน โอเคฮะยิงยาวได้นิดนึงนะฮะตอนนี้ทารอนมาแล้วครับเรียบร้อยฮะมือสังหารหกได้เห็นกันแล้วนะครับ full มือสังหารใน patch นี้ ตัวสุดท้ายเอาอะไรลงก็ได้ครับไปมังกรก็ได้ฮะได้เจาะเกราะนะฮะแต่เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับอยากได้ Diana ให้สามก่อนครับรอบนี้ฮะเจอกับทหารม้าครับก็จะมีเป็นยาโสฮะทหารม้าแล้วก็มีสมาพันธ์ครับสมาพันธ์นักเวทนะฮะเรียบร้อยไปแล้วครับชนะไปฮะ อ่ะที่เหลือเนี่ย ดูจากแต้มแล้วไม่น่าจะไปถึงเก้านะครับแต่ละคนแต่ละคนแล้วผมว่าผมสุ่มหา Diana สามดาวดีกว่าน่าจะพลิกเกมได้มากกว่าไปเลเวลเก้านะฮะเลเวลเก้าเราก็ยังไม่รู้จะเอาอะไรลงไป โอ้โห Diana โดนลอยครับและ Diana ของเราครับตัว ซี ซี ครับเข้าไป slow ฮะโดนลอยซะก่อนเลยครับทำให้ด้านหลังเขายิงฟรีฮะอย่างคอกี่นะครับไม่โดน slow แต่ก็จะมีเป็นไพ่ครับเข้าไปล้วงครับไม่ไหวแรงจัดเลยคอกี่โอ้โหถ้าได้ slow น่าจะดีกว่านี้ ไอเทมครับ Dragon Claw ฮะจริงๆว่าจะไม่ใส่ไอเทมให้ตัวแนวหน้านะฮะเพราะว่าถ้าใส่ไปมันจะไม่ได้ buff นะครับ เดี๋ยวเราให้ตัวที่ไม่ได้สำคัญมากดีกว่านะครับเพราะว่าตัวไหนไม่ใส่ไอเทมเนี่ยมันจะได้ทั้งกายภาพทั้งเวทนะฮะก็เอาให้ลิเลียไปแล้วกันนะครับลิเลียไม่ได้สำคัญมากมายส่วน assassin ตัวอื่นเนี่ยได้เกราะทั้งกายภาพทั้งเวทครับก็โอเคอยู่อะตอนนี้ครับเดี๋ยวผมสุ่มหา Diana ให้สามดีกว่าฮะขาดอีกแค่สองตัวครับสามดาวน่าจะพลิกเกมได้นะฮะและทารอนมาเอามาไว้ก่อนครับยังไม่สองดาวโอ้โหโอลาฟอีกแล้ววันนี้มันเป็นอะไรกับโอลาฟวะเนี่ย สุ่มก็ต้องสุ่มตำแหน่งก็ต้องจัด <laughs> ตังก็เลยเหลืออยู่นะฮะมันต้องจัดตำแหน่งด้วยครับท้ายๆเกมค่อนข้างสำคัญฮะและก็รอบนี้เจอกับดวงดาราฮะรวดเร็วมากครับหกมือสังหารเก็บอย่างรวดเร็ว เหมือนจะมีอยู่สองทีมมั้งที่มีพายุนะฮะผมต้องคอยย้ายตำแหน่งตลอดเลยอ่ะตอนนี้ครับโอลาฟอีกแล้วฮะ <laughs> มาโคตรจะถี่เลยเดี๋ยวเอานี่ Diana อีกตัวหนึ่งเอา Diana Diana อย่างเดียว Diana อย่างเดียว Diana ไม่มีว่ะ หมดแล้วครับตังได้มายี่สิบอ่ะเก็บตังค์แล้วกันต้องไปจัดตัวฮะหลบพายุครับหรือไม่ก็โดดให้ตรงกับตัวที่เราต้องการเก็บอย่างรวดเร็วนะฮะ ก็อย่างเช่น Diana ฮะถ้าโดดไปกลางวงเนี่ยมันได้ slow ค่อนข้างเยอะเลยและก็ลดต้านเวทครับค่อนข้างสำคัญอยู่นะครับอ่ะรอบนี้ฮะเจอกับทหารม้าครับแล้วก็จะมีเป็นสมาพันธ์นักเวทครับยาโซฮะสองดาวแล้วนะครับมีเป็นทหารม้าโอ้โหและฆ่าได้ฮิวด้วยฆ่าไม่ได้สักที ไม่ slow เลยครับเออ ยังไม่จบ Diana ฮะขออีกตัวเดียวครับไม่เอาโอลาฟแล้วนะฮะขอโอ้ Diana ไม่มานาโอลาฟอีกแล้ว Diana ไม่มาเลยโอ้โหเอลิสเต็มไปหมด เออ ดูแล้วก็น่าจะอีกไม่นานครับที่เหลือก็ไม่รู้จะทำอะไรแล้วฮะเงินมันทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าน่าจะได้อีกรอบสองรอบครับไปเก้าก็ไม่ได้ทำตัวสามดาวก็ไม่ได้แล้วนะฮะอย่างน้อยโชคดีหน่อยเรามีไพ่ขึ้นสองดาว อ่ะมาครับรอบนี้ครับ Diana ของเราได้โดดเข้าไปโซโลนะฮะแต่ไพ่เราเนี่ยโดนลอยครับคีย์หลักเกมนี้ผมว่าน่าจะอยู่ที่ Diana ฮะว่าเราสามดาวแล้วด้วยแล้วก็โซโลด้วยครับทำให้สู้กับผู้ไฟได้ฮะชนะไป เอ่อสองทีมสุดท้ายแล้วนะครับ ก็จะเป็นไอเทม Frozen Heart มีแล้วก็จะมี Redemption Redemption ไม่เอาดีกว่า ผมว่าไปเอานู่นดีกว่านะฮะ อารักขาสักขั้นหนึ่งนะ อ่ะเผื่อจะสร้างเกราะให้เพื่อนได้นะครับ กับอีกทางเลือกหนึ่งเมื่อกี้ก็น่าจะเป็น Banshee Call นะฮะ อาจจะดีกว่าอาจจะดีกว่านะครับ แต่มันเร็วไปหน่อย ผมไม่ทันได้มองเห็น อ่ะ ให้ลิเลียไปครับ ได้สร้างเกราะขึ้นมาถ้า เอช พี ต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สุ่มหาตัวเล่นๆแล้วกันนะครับ ไม่รู้จะทำอะไรคราวนี้โอลาฟไม่ออกมาเลยนะฮะ <laughs> เออ ไม่มีอะไรเลยที่น่าปั้นสุ่มเล่นแล้วเนี่ย อ่ะ ไปดูกันครับทีมสุดท้ายฮะ ทหารม้าแบบฟูฟูกับมือสังหารครับของเราฟูฟู โดดไปนี่น่าจะติดหมดเลยนะฮะ คีย์หลักอยู่ด้านหลังก็จะเป็นไลซ์กับยาสุโอะที่ต้องรีบฆ่าแต่ยาสุโอะไม่มีอะไรที่สามารถหยุดได้เลยเพราะว่ามีควิกซิลเวอร์นะฮะจะฆ่ายากหน่อย และยาสุโอะฆ่าใครได้ก็ได้ฮิวครับ แถมยังมีทหารม้าด้วยค่อนข้างโหดเลยฮะ ตอนนี้ครับยาสุโอะของเขาเก็บฝั่งเราไปหมดเลยฮะ <laughs> แย่แล้ว ถ้าเราได้ Banshee Call มาอาจจะดีกว่านี้นะครับ ผมเลือกไอเทมผิดมาในรอบที่แล้วครับ อารักขาเหมือนจะช่วยอะไรได้ไม่มาก <sighs> ทำอะไรไม่ได้ฮะ สุ่มตัวเล่นอย่างเดียว ก็เท่าที่มองมองดูฝั่งซ้ายน่าจะโล่งครับ เดี๋ยวเราเอา Assassin ไปลุมฝั่งซ้ายให้หมด เพราะว่าเดี๋ยวเขามีทารอนโดดมา แล้วโออยู่ฝั่งซ้ายต้องรีบไปฆ่าโอก่อนนะฮะ โยนโยน Assassin ไปซ้ายให้หมด ทางขวานี่จะมีเป็นเซจูนี่ครับที่มันจะเจาะเข้ายากหน่อยเพราะว่าเป็นตัวสามดาวและทหารมาด้วยนะฮะ ก็ไปลุมฝั่งซ้ายครับ น่าจะง่ายสุดแล้วอะไปลองดูฮะ ชนะไม่ชนะนะครับ คือยังไงก็น่าจะได้ลงครับ เพราะว่าคลิปนี้ค่อนข้างที่จะสวยอยู่ ถ้าแพ้ก็แพ้สมศักดิ์ศรีฮะ ฆ่ายาสุโอะไม่ได้ครับ อ่ะ ลองดูครับ ตอนนี้ยาสุโอะเขามาตี Diana กับไพแล้วฮะ ไพของเรากระโดดเข้าไป โอเคครับ โอโดนลุมแล้วเรียบร้อย เหลือแค่เซจูนี่สุดท้าย โอเค เกือบแพ้ไปเพราะว่าไม่มีอะไรสามารถหยุดยาโสได้เลยนะฮะ มีอย่างเดียวที่หยุดได้คือเซเฟอร์ที่เอาไว้ลอยยาโสได้ครับ แต่ผมไม่ได้พกมาเลยไม่มีเลย มันก็เลยสู้ยากหน่อยครับ ทหารม้านี่ก็ถึกนะฮะทำให้ยาโสตายากมากขึ้นนะครับ ก็ต้องลุมอย่างเดียวนะฮะวันนี้ครับอยู่กันกับทีม full Assassin นะครับ หรือทีมมือสังหารแบบ หก ตัวเลย ได้ augment มาช่วยเพิ่มหนึ่งตัวนะครับทำให้ไป full ได้นะฮะ ก็วันนี้เนี่ยจะเน้นๆไปที่ Diana ครับ แต่ก็ไม่ได้เน้นเป็น damage จ๋าเท่าไหร่ อาจจะมีพวก debuff บ้างอย่างเช่น Ionic Spark ครับ ลดต้านเวทนะฮะ แล้วก็ Frozen Heart ครับ เอามา slow นะฮะ ผมว่าแค่นี้ Diana ก็โหดแล้ว หรือว่าใส่เป็นพวกไททันก็ได้ฮะ ได้ทั้งเกราะได้ทั้ง damage นะครับ ก็จะมี damage ได้มากขึ้นกว่านี้ครับ หรือว่าใส่เป็น Archangel ก็ได้ฮะ ยิ่งยืนนานยิ่งแรงนะครับ เพราะว่า Diana สร้างเกราะให้ตัวเองยืนได้นานอยู่แล้ว อาจจะได้ความแรงจากตรงนั้นด้วย ยิ่งถ้าได้ augment มาช่วย heal เนี่ยน่าจะยืนได้ยาวๆนะครับอ่ะวันนี้ฮะจบไว้เพียงเท่านี้ฮะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชม และขอขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านฮะไม่ว่าคุณจะกดไลค์กด Subscribe กดแชร์รวมทั้งผู้ที่กดสมัครสมาชิกกันมาด้วยนะครับขอขอบคุณมากๆเลย แล้วเจอกันใหม่ฮะสวัสดีครับ